เอกับฉันพบกันสวัสดีสวัสดีค่ะครูพัชนะคะน้องชื่ออะไรคะน้องชมจุ๊บอู้ฟูครัวันนี้ครูจะมาสอนการสวมเสื้อผ้าเรื่องการแต่งกายนะคะน้องแต่ใครแต่งกายเองให้เอ่ยใครแต่งกายให้ ใครใส่เสื้อให้ไหนเสื้อลูกเสื้ออยู่ไหนอืออ่าไหนกางเกงอยู่ไหนกางเกงอยู่นี่อยู่ในตะกร้าหรอเอาก่อนที่เราจะเริ่มกันเรียนเรามาเต้นกันก่อนไหมเอาลูกขึ้นยืนเอาลูกขึ้นยืนเลยค่ะเย้เอา้าวจับข้างอ้าจับข้างอยู่ไหนจับข้างหูหัวไหลจับไว้ไว้ อาลุกขึ no? ้นยืดขาลูกยืดเก่งดังเนออาเดี๋ยวเรามาเต้นกันเต้นตามครูนะอ่าจับอทำไงจับทางหูห้อยไหลจับไวไวจับตรงปากกาจับแขนจับขาแล้วก็จับอีกเรื่องนะจับทางหูห้อยไหลจับไวไวจับตรงปากกาจับแขนจับขา แล้วก็จับเื้อเอาล่ะเล่นจับทางหัวไหลจับไว้ไว้จับหมวงปากกาจับแขนจับขาแล้วก็จับเสื้อเย่เรียัเลยค่ะอาวันนี้คุูจะมาสอนเรื่องการแต่งกายเอาอ่ะอันนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวให้ทดสอบก่อนเรียนอันนี้คืออะไรลูก อันนี้อะไรเสื้อนะอันนี้คืออันนี้คือเสื้อ <Yeah. S 1> เสอาพูดตามสิครับอันนี้คืออะไรลูก <Yeah. S 1> เสื้อเสื้ออันนี้คืออะไรกาง <Yeah. S 1> กางกางเกง <Yeah. S 1> อ่าอันนี้คืออะไรมีสองข้างด้วยอันนี้คือ แดงกจ้าก่อนที่เราจะมาเริ่มฝึกแต่งกายกันนะครูหให้ทําแบบทดสอบก่อนมันเป็นแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะอ่าอันนี้กระโปงเหมือนกระโปงนักเรียนที่เราใส่มาทุกวันเนาะแล้วก็เข็มขัดเข็มขัดอยู่ไหนแล้วก็มวกรองเท้าไหนลูกลองดูที่กระโปงกระโปรงอยู่ไหน รอกไป,ไปหารองเท้ารองเท้าล่างมาตรงนี้เลยลูกนี่คําว่ารองเท้ารองเท้าอ่าลองทําก่อนเรียนนะมวัมวมอ่าเก่งจังเลยมวัวอ่าแล้วก็แปะแล้วก็อันนี้อ,อยู่อะไรลูก<ว>กระโปรงกระโปรง მუდამ okay. เดี๋ยวครูสาธิตการใส่เสื้อผ้าก่อนเริ่มใส่เสื้อผ้าโดยการจับขอบเสื้อไว้แล้วก็ใช้เขมสองข้างแบบนี้นะแล้วก็ใส่หัวขึ้นตุ๊กแกแบบนี้นะแล้วก็จับชายเสื้อดึงลงได้ไหมคะได้ได้ไหมได้ไหมคะได,ได้คะ่ะแล้วก็นี่จับชายเสื้อดึงขึ้น ใส่เสื้อนะเ <Yeah. S 1> อาลูกทำเองหรอคะเอาครูช่วยนะจ mm hmm. ับขอบเสื้อไว้แล้วก็เอาใส่เขนสองข้างเลยอาใส่แขนสองข้างเลยได้ไหมคะ <Yeah. S 1> ได้ลองใส่หัวสิปึ๊บเอาใหนคอเสื้ออยู่ไหนเย้ yeah. เอาดึงชายเสื้อลงมาอาแต่งปกคอเสื้อดีลูก ะปกเขาเชื่อแต่งดีๆเอาเต็นกันเลยเอาสตวนกันเย่งเดี๋ยวคุณครูสาธิตก่อนเริ่มจากใส่ขาหนึ่งข้างใส่ขาอีกหนึ่งข้างแล้วก็นึงขึ้นชุดอ่าสามสเต็ปพอถอดลงก็ดึเงลงเฉยๆแล้วก็เอาขาออกเอาขาข้างออกแบบน,นี้ได้มา มบัดก่อนอ่าแล้วก็ใส่เลยค่ะอาจจะใส่เสื้อเอานั่งก่อนนะเพื่อเพิ่มการทรงตัวเอาใส่ขาขาอยู่ไหนขาหนูอยู่ไหนอ่าแล้วก็จับขอบกางเกงไว้เลยลูกจับขอบกางเกงจับไว้แล้วก็ใส่ขาไปนั่งตรงเออจริงจังเลยเอาใส่ขาตรงไ่ไนะ ยืดม <interfer> yeah! ือส้ึ๊กดึ๊กึ๊กเย่ต่อไปถุงเท้าใส่ถุงเท้าไหมเอาอ่ถุงเท้าคุู้ส่ให้ดูก่อนเอานั่งที่พื้นเอาเริ่มจากเอามือจับดึงให้มันยืดเลยนะดึงให้ยืดเลยแล้วก็ใส่แล้วก็ดึงอีกข้างขึ้นจากต้นฮึ๊กแบบนี้นะนะอ่าลองดูออกนั่งค่ะนั่งตรงนี้ อสองข้างเอาเริ่มเอาดึงให้มันยืดออาดึงให้ยืดเลยดึงดึงที่ขอบถุงเท้ายืดอ่าแล้วก็สวมเท้าเข้าไปสวมเท้าเข้าไปเลยแล้วก็ดึงให้ตึงดึงขึ้นอุ๊บอ่าแบบนั้นแหละถูกต้องค่ะอ่าอีกอีกข้างนึงถุงเท้าของเรามีสองข้าง ขาข้างซ้ายแล้วก็ขาข้างขวาอ่าดึงให้ยืดแล้วก็ดึงจากต้นดึงสองใช้สองมือลูกสองมือสองมือสองมืออ่าดึงแต่งให้สวยงามเสร็จแล้วยังคะหนูแต่งตัวเสร็จแล้วยังคะอ้ะาวลองยืงให้คุณครูดูหน่อยอ้าวสวยดังเลยแปะให้ ่อไปคุณครูให้อเท้าผ้ามาใส่ดะก,ก้าค่ะเอาเริ่มจากขอเชื่อ,อขออเรื้อเอาถอดดีดีลูกตัวในออกแอวอ่าเกจังเลยแล้วก็พับดีค่ะอ้าวโอเคเดี๋ยวไม่เปลาเอาถอุรงเท้าก่อนเอาใส่ดะก,ก้าอ่าขอบคุณค่ะอาถเอาใส่ตะก,ก้าลูก โอเคแต่งให้ดีอ่าต่อไปถอดอะไรลูกพี่แก๊ถอดกางเกงเอามาใส่บบกระด่างค่ะโอเคเรียบร้อยขอบคุณไข่เบี้ยกเยก,ก่งจังเลยหนูทำได้แล้วต่อไปนะคะทำแบบคือหั่นกระดีกว่าเป็นแบบคือหั่นลายเรียบน,นี่เองนะคะแบบคือหั่นกระ เก่งๆจับมือขามหูหัวไหลจับไว้ไว้จับจมูกปากตาจับแขนวิ่งในแขนว้าจับขาอ่าเมื่อกี้หนูใส่เสื้อไปแล้วนะครูอยากรู้วิธีการ,รว่าเริ่มจากอันไหนคือลำดับที่หนอันนี้คือไม่ใส่อะไรเลยอันนี้คือลำดับที่หนึ่ง ต่อไปเริ่มพอลำดับต่อไปใส่ <Okay. S 1> ใส่เสื้อ <Yeah. S 1> อ่าลำดับต่อไปใส่กางเกง <Yeah. S 1> ลำดับต่อไปใส่ถุงเทาง้า <Yeah. S 1> เอาหนูทำเองอันไหนคือลำดับที่หนึ่งชี้ให้ครูดูสิเยี่ยมอ้า <Yeah. S 1> อ,อันนี้คือหนึ่งอ่าต่อไปลำดับสองชี้้ครูดูสิในใส่เสื้อลูก <Yeah. S 1> ใช่เก่งจัง ต่อไปไหนใส่กางเกงลูกเชีร์ครูดูสิโนโนนี่ยังไม่ได้ใส่กางเกงนะใช่เยี่ยมมากเลยคะ่ะ